โอ้ยบิงมึงอย่าลากมาทางนี้เพื่อนอยู่เต็มเลย
โอเคไม่ทันละ
เอ้าเพื่อน panic
กูไป
แต่ไม่เป็นไรซ่อมต่อมันไล่บิง <laughs> หน้าด้าน
ก่อน ต้องไปช่วยบิงก่อนบิงบิงบิง
อ่า
อ่า
<laughs>
มากูจะ body shaming ให้ มึงมา
เอ้ยไปไหน
เสียห้องวีด้วย
เอาห้องวีด้วย
เอาวีเอาวีเอาวีไม่ไม่ตามแล้วเหรอไม่ตามแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ตามแล้วเหรอ
หลบแบบเนียนๆปั๊บ นี่คือเทคนิคการหลบที่เนียนที่สุดบนโลก
มันมันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มันเห็น
ไปกูไปดูไปอ้าอยู่เอ้ามันลงไปข้างล่างอ่ะ
มาช่วย มันตาบอดมันโง่ บอก
หลบหลบหลีก
เอ้ามันมันมันอยู่ข้างล่างข้างบน
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่บางกู
ไอ้เหี้ย เรียกว่าคิวเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่บางกู
ไอ้เพื่อนตกใจเอาไป
เอ้ย เอ้ยตายหมดเลยเหรอ
ยังมียังมีพี
ไอ้เพื่อนตกเพื่อนตกใจห้องวีสามคน
อะไรคือเขา อะไรคือตาคนนึงเขาครับ หายตาคนนึงเท่ากับหายหมดเลย
เดี๋ยวพี่ชีพ เดี๋ยวพี่ไอ้ไอ้บิงคือตัวซวย พี่ชีพ
เฮ้ยเราเรามาแตะพี่เราเราเดินหนีไปเลยก็ได้
เตะกันแล้วก็ยังแล้ว
เอา ลาก่อย ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
มันพังประตู
ลาก่อย
มันพังประตู
ที่มันคิว
ตายหมดเลย
เออ
ตายหมดเลย
ตาคนนึงครับตายโบครับ
เฮ้ย กูจะขอได้กดลวงจะขอได้
โอ้ทำดีมากโอ้ทำดีมาก โอ้มัน
ฆาตกรมาแล้ว
มาก
ฆาตกรมากูไปละ
ไปช่วยช่วยพี่บิ๊กได้ช่วยพี่บิ๊กได้
นะโมแตะ นะโมแตะ
แต่แต่พอแต่พอเห็นพี่บิ๊กมาบอกบอก
ไม่ทันแล้ว
นะโมเออชิบหายแล้วกู
เย้
ไม่แตะ
เยอะ
เราวิ่งก่อน
ตายหมดเลย
ตายไป
ความหวังในชีวิตพี่หายไปแล้วเว้ย
อ่ะรอบสอง
ตอนเนี้ยความหวังในชีวิตพี่หายไปแล้วเว้ย
เธอตายหมดเลย
หลักเพื่อนในเพจสังเกตได้
ฆาตกรคงเบื่อดูจากสภาพ
ไว้จบไปจางชิวๆครับตอนนี้
เออยังยังซ่อมเครื่องไม่เสร็จเลยอ่ะตายแล้ว
ยังไม่ทันได้เล่นเลยตานี้นับปะเนี่ย
ไม่ต้องนับหรอก <laughs> มันเสียศักดิ์ศรีเกินไป
เล่นเหรอ
อืม
ไอ้เหมือนมีคนแก้ไอเทมแล้วปะ
พอได้อยู่
อืม ซ่อมเครื่องละ เครื่องนี้เสร็จไม่น่าซ่อมมาตั้งแต่ต้นเกมเนอะ กวนตีนกูเหรอ
ปั่นไฟเดินหลบปั่นไฟ หลบไปทาง หลบตู้นี่โดนปะวะ นี่หลบตู้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
อืม
เอ้ยยังจะโดนอีก อืม
พี่อยากตู้สักพักแบบฆาตกรตัว
โซ่โซ่โซ่จะติด
ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ไม่ควรจะมีอยู่ในเกม
มันโกงเกินอ่ะ
มันน่าเกลียดด้วยล่ะ แต่ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละคร ดี แอล ซี นะมันแพงมาก
ตั้งแม่งดีมันไม่ควรมี ผู้สร้างคิดที่อะไรอยู่เนี่ย มาผมรอให้พี่ละ
พี่ไปช่วยเพื่อนนะเข้าไปที่วิหารเลย ทั้งช่วยแทงให้เพื่อนช่วยอะไร ผ่านไปสามเครื่องแล้ว
มันเหมือนจะเลิกไล่ให้แล้ว
เออก็อะไรวะเนี่ยไวโคตร
น้องไปทำลายโทเทมแล้วเหรอ
ไม่รู้
ผมผมไปแก้เครื่องเลย ผีมา
ดีละ ดีละดีละ
ว้า
ให้ดิงลมจะได้
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่าอีกแล้วเหรอ จะน่าเกลียดสถานะดีซะเหลือเกิน เฮ้ยกอง กองสวรรค์
กูจะ กูจะไปเผา
ว้า
ผู้พัฒนาเกม
ไอ้นาย ไอ้ผู้พัฒนาเกมโคตรน่าเกลียดมันเคยเล่นเองเปล่าวะถามจริง
เอลมี
รอด รอดละ
เพิร์เลยดาวูพี่ไม่ทำงานเลยตอนเนี้ย เพราะว่าพี่เครื่องไม่ถูกซ่อมเลยก็เลยไม่ทำงาน
โอ้
น้องๆไปช่วยเพื่อนอยู่ปะนี่
ผมโดนไล่อยู่
งั้นพี่พี่ช่วยเพื่อนนะ อ่าใครบอกน้องโดนไล่วะ
เอาเชี่ย นี่ไง
แล้วกูไปดูไปอ่ะ
<laughs> โอ้โคตรใกล้ เออ
ไปดีไปดีเนาะ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วเปิ้ลแมวทำงานเข้ามาใกล้มากแล้วก็ มันทิ้งห่างแล้วมันทิ้งห่างไป มันมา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 
ฆาตกรหายไปจากระยะกูแล้วเพื่อนมาช่วยเรา
น้องน้อง น้องแอบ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 แอบเร็วพี่ซ่อมแอบก่อน มันมาละ มันแอบมาละ
พี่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 
ไอ้ไฟฉาย ไฟใส่ไฟส่วน
สกูไปดูแวร์อาอยู่
อ๋อพี่ผมรู้วิธีแก้ทางตัวนี้แล้วถ้า ต้องไปหากล่องแล้วแก้เว้ยแต่ต้องแก้ในตอนที่โซ่ยังไม่มา
แล้วก็แค่ตรงมุมมุมอ่ะ มุมแบบให้โซ่มาติดกำแพง
ไม่นะ
เอา
ไม่แบบต้องห้ามหาแค่ต้องแบบอย่าหาอย่าเพิ่งให้กล่องมาเลยเว้ย
เอาพี่จบแล้ว
พี่ออกไปช่วยแล้ว มันจะแขวนพี่ที่ไหนผมจะเอาไฟฉายจี้ตามเลย
พี่ก็ไม่รู้พี่ไม่รู้รีบมา โอ้โหใกล้มากโอ้โหใกล้มาก
อ้าย
พี่ดิ้นแทบไม่ทัน
ทันละ พี่พี่โดนแขวนกี่รอบแล้ว
รอบเดียวรอบเดียว มันไปหาน้อง
สกูบี้ดูบี้ดูวีอาร์ยู ไปละ ฆาตกรอยู่นู่นไม่หันกลับมาด้วย ไปแก้แก้โทเทม
พอเราถาม น้องตามน้องตามมาน้องตามเอาไม่ตามพี่มาด้วย
แก้โทเทมอยู่ครับ
ว่าเมื่อไหร่เครื่องจะถูกซ่อมมาดิ ช่วยกันไปช่วยกันมาเนี่ย
ซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่ ตัวอะไรมามันยังไม่ปลดล็อก skill น่าจะรอเวลาใช้อยู่
ทำไงได้ ฆาตกรมีนี่มากเลย
โอเค พี่ทำเครื่องพังรอให้
เออดีดีดี
ผมจะเอาไปเก็บกล่อง
เออมึงเก็บเลยเดี๋ยวกูซ่อมเครื่องฮะ อืม
พี่พี่ได้เดอะคิวแล้วตอนนี้พี่ต้องเอาเดอะคิวไปไว้ที่ไหน
เอาไป พี่เจอกันเลยชาติหน้า
เอา
ผมไปแล้ว เอาต้องวิ่งดิ
เอาชิบหายละ
หนี ไอ้บิงมาชุบมาช่วยแล้วล่ะแล้วเราอยู่ในพงหญ้า
ไอ้เจ็บพี่เป็นประตันหน้าลืม
ไอ้สอบมือสี่แต้ม
เอาไอ้บิงมันตายไปแล้วเหรอ
ตายแล้วก็ไม่เกี้ยศพเรา
เราหลบอยู่ในพงหญ้า
พี่ตายละเจอ
ดูแล้วสิเราหลบอยู่ในพงหญ้าเนียนมาก ไหนนะ
มันมันจะเห็นห้องน้องนะ
พี่ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ตัวแล้วมันเอาแขวนแล้วมองเห็นไหม
ไม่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 มันมันแค่เดินไปทางน้องแต่มันไม่เห็น
มันอยู่ไหน
มันเข้าไปในปราสาท
ไม่ควรเก็บของแล้ว
โอ้
เรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ด้านล่างคิวใกล้
พี่เกลียดฆาตกรที่นี่
ตัวโคตรโกง เนียน ไม่ตามเลย <laughs> ท้อ
อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรารีบไปเก็บเร็วก่อนที่โซ่มันโอเคเพื่อนเก็บแล้ว
ดีแล้ว
พี่ขอแก้ของ
<laughs> จูให้คนนั้น กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ
พี่แก้ให้ละ
<laughs> กูไปดูแวร์อยู่
แล้วเราเราตอนนี้น้องกันไหนพี่กำลังจะไปหา
ผมกำลังเล่นซ่อนแอบกับซ่อนฆาตกรอยู่
พี่ขออนุญาตเปิดปิด อ่ะปีนพี่ปีนเปิดปีนหน้าต่าง เพื่อไม่ให้ฆาตกรรู้
เครื่องอยู่ไหน
เนี่ยฆาตกรมาละ
อื้อหือ
ถ้าฆาตกรมันต้องมาหาพี่ไปแต่พี่แอบในตู้มันไม่รู้หรอก เกมแล้วน้องหาเครื่องกันแล้ว
หาเครื่องเจอแล้วน่ะแต่ยังไม่ได้ซ่อมเลย
แต่คิวโผล่อีกแล้ว
เฮ้ยบิงมึงยืนดูนะไอ้มึงตายดูไปนะเว้ย
อือหือ
สงสัยพี่ต้องจริงจังแล้ว
พี่จูแค่ไหนอยดิ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าผมจะซ่อมเครื่องเองฆาตกรมา
ดีมาก
แอบแอบแอบวนแอบวน มันเห็นพี่มันเห็นพี่มันเห็นพี่แอบเลย
เห็นก็แย่ละ
มาตรงนี้มาตรงนี้ไม่คิวพี่ มันไม่
ฮิวดีๆสิ
มัน ไม่ไม่มันไม่เห็น
ฮิวดีๆ
มันขึ้นแดง
พี่ดูเลือดตรงหญ้าสิเนี่ยขนาดนี้น่ะฮิวดีๆครับ
ก็ได้ก็ได้
กระดูกสันหลังกูหักไปกี่รอบแล้ววะตะกี้
ไม่เป็นไรหรอกน้องเป็นทหารผ่านศึกกระดูกหนา
<laughs> ยืนตัวตรงไม่ได้แล้วนะดูดิ อืม ไอ้บีมึง
The Cube มันแปลว่ากล่องนะ
ใช่ เด็กมันข้ามอะไรใช่อยู่
ถ้าสมมุติว่าพี่แก้ The Cube ปุ๊บฆาตกรจะรู้ไหม
ทางมอมอ
ไม่รู้ดิไม่เคยใช้
ตัวอันนี้ถ้ารู้ที่แก้ทางก็ดูง่ายไป
ก็จริง
พี่พี่พี่แอบตู้มันไม่รู้อะไอ้เหี้ยเปิดตู้ได้ไงวะ ไม่ต้องพูด
<laughs>
ห้องวีด้วยนะ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวแบกว่ากูไปละ
ไอ้มันไม่แขนห้องวี
พี่ไม่ไม่พี่ไม่รอแล้วพี่โดนแขวงรอบที่สองแล้ว
ไม่ต้องห่วงไว้พี่รอด
<laughs>
อ่าชิบหายละ
ไม่นะ
มันมันเหมือนมันจงใจเก็บพี่ก่อนอะความรู้สึก
เพื่อนเปิดประตูตรงไหนวะ
ด้านซ้ายมั้ง
ทางขึ้นที่ไหนวะ
อ๋อเพื่อนอยู่ฆาตกรเพื่อนอยู่กับฆาตกรจุกอยู่
หาทางขึ้นไม่เจอครับ
<laughs>
เอาเจอแล้ว
เพื่อนออกไปแล้วอะ
หาทางขึ้นหาทางออกยังไม่เจอเลย
ผ่าน
ก็ต้องเดิน
เอาอยาก
มาเจอ
วนไป
กระโดดมันรู้มันเห็นออร่า ฉันจะเดินฉันจะเดินออกบันได
เอามาดิ
พี่ขออายพี่น้องด้วย
มองเห็นประตูปะเนี่ย
ไม่เห็น
ว่าตู้ด้านหลังน้อง
มองเพิ่งเดินผ่านมาตอนแรกมองเดินตกไปเจอน่ะ ตอนแรกอะ
<laughs> ฆาตกรไปอาอยู่
<laughs> นี่เหรอ
นั่นแหละใช่ข้างหน้าเดินตรงไป หันหลังไปดู
แซกซิกแซกต้นไม้ซิกแซกต้นไม้
เจอกันในพวกโง่
รอดแล้ว
เอ้ยโดนด้วยโดนด้วย
เออ
<laughs> เอ้ยกูรอดได้ไงวะ